รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย Isuzu Mu X Blue Power แว่นท็อปเจริญ d t แท็ Super 4G
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงเวลาของเรานะครับที่ช่อง 9 MCOT HD นะครับกับรายการที่มีแต่สาระสุดฮาจากประเด็นสังคมสุดฮอตนะครับกับรายการ
ยิ่งถก
กนกซักเอ๊ะอะไรเนี่ย
แฮปปี้แลนด์แฮปปี้แลนด์ลาดพร้าวพี่แฮปปี้แลนด์
อะไรอาจารย์
แฮปปี้แลนด์ผ่านพ้นพี่เร็วๆเข้า เราซ้ายชิดซ้ายเราขวาชิดขวา
เดี๋ยว
มีลงเดินกลางมาเลยพี่เดินกลางมาเลย
ไม่จัดรายการแล้วเหรอ
อ่ะทำไมล่ะ
จะไปไหนเนี่ย
อ้าวก็นี่เขาสะพานพุทธกับแฮปปี้แลนด์สาย8
อะไร อ๋ออยู่บนรถเมล์
อ๋อใช่เรียนเป็นกะปีสาวค่ะ
<laughs> ลงมาโอ
<laughs> อุ้ยตายแล้ว
โหนี่อ๋อที่สาย8เลยนี่เนี่ย
สาย 8 อุ้ยสาย8เขามีตำนานนะ
โอ้ ตำนานอะไรครับ
เอาหวัดเสียว
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่แล้วอาจารย์
เอาจริงเปล่า
เดี๋ยวนี้สบายแล้ว
จริงรถยังเหมือนเดิมอยู่เลยเดียนยังทำได้เสียวเหมือนเดิมเลยค่ะ
รถเหมือนเดิม โอ้แล้ววันนี้แหมใส่เสื้อนะเข้ากับสีรถเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
คือเมื่อก่อนนะเป็นตำนานมีเรื่องเล่าเยอะแยะแต่ตอนนี้เขาติด GPS ในรถเมล์สาย8แล้ว
เพื่ออะไรจะมาติดทำไม
เอาติดเพื่อควบคุมดูความเร็วไงไม่ให้รถแต่ละคันของสายเนี่ยขับเร็วเกินไป
เหรอ
ไม่เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อฉันว่าเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ไม่เชื่อเดี๋ยวจะมีคนมายืนยัน
เอาเหรอ
เดี๋ยวคุยกับเจ้าตัวเลยนะฮะนี่นะฮะท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถเอกชนร่วมบริการนะครับท่านรองผอ.คุณสุริยะสาเอี่ยมนะครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่โอ้โหนี่มาเลย
สวัสดีครับท่านทั้งสองคนโอ้โหยินดีมากเลยวันนี้
หนูทำงานกระเป๋าสาวใช้ได้ไหมคะ
โอ้โหใช้ได้เลยท่าน
ท่านรองเชิญฮะ
ใช้ได้นะคะ
นะ
ใช้ได้เลยฮะ
ครับผมใช้ได้ฮะแบบนี้แต่คงลำบากนิดนึงอ่ะเวลาขึ้นไปเก็บตังค์หน่อย
ค่ะ
มัน
ทำไมคะ
จะ
หนูกิน
ไม่ปรับ
ไม่
ที่มากไปเหรอคะเอ๊ะ
เดี๋ยวไปคุยกับท่านรองบนรถดีกว่า
ครับผมครับผม
นะเรื่องจิตติด GPS นะฮะ
ครับผม
ขึ้น
เชิญท่าน
ได้ครับ
มาเลยค่ะค่ะค่ะ
รองเลยครับอาจารย์นำไปเลย
ครับผม
ค่ะค่ะเชิญค่ะเชิญ
ครับผม
มาเลย
ค่ะ เราซ้ายชิดซ้ายเราขวาชิดขวาพี่
ผมเข้าประตูนี้ เอาละฮะท่านผู้ชมครับท่าน เอ๊ะอาจารย์
ท่านคะค่าโดยสารค่ะ
ฮะเดี๋ยวไปเก็บเอาที่ทำงานครับ
นี่
ค่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์แกยังสงสัยว่ารถเมล์สาย8เนี่ยติด
ครับ
GPS จริงหรือเปล่าฮะ
ครับติด GPS แน่นอนครับติดจริงๆ
ติดทำไมฮะ
ตอนนี้ การติด GPS ตัวนี้นะครับเรามีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อที่จะให้บริการกับประชาชน
อ่า
ถามว่าประชาชนคงคิดว่าไอ้ GPS นี่คืออะไรก
เอาติด็ไปทำไมเพื่ออะไร
ยังไม่ติดไปทำไมติดไปเพื่ออะไร
ใช่
เพราะเดิมเนี่ยผมเรียนว่าสาย 8 เดิมเนี่ยมันเป็นสายที่มีปัญหาพอสมควรซึ่งทุกคนเนี่ยรับรู้ว่าสาย 8 เนี่ยเป็นสายที่บริการที่แย่ที่สุดปีที่ผ่านมาเนี่ยถูกร้องเรียนมา 83 เรื่อง
อืม
เราก็เลยมากำหนดแนวทางในการดำเนินการความเร็วของเราที่เรากำหนดไว้ก็คือ 60 ตามที่กฎหมายกำหนดเลยใช่ครับ
โอ้ยหวานเย็นไปไหมคะ60 หนูรีบเราจะทำยังไงคะ
ฮะ ก็ถ้าเดินรถตามปกติแล้วไม่ขับแข่งแซงกันเนี่ย การเดินรถเนี่ยมันก็ไปตามเวลาที่มันควรจะเป็นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นจากการดำเนินงานที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จปรากฏว่าเรื่องการร้องเรียนเนี่ยลดลง
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ถามว่าจะไม่มีการร้องเรียนมันคงไม่ใช่นะอาจารย์เพราะว่า
อ๋อค่ะคงมีบ้าง
ยังมีอยู่
ยังมีบ้างแต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ
รถสาย8เนี่ยติด GPS ทุกคันเลยใช่ไหม
ตอนนี้นะครับเราติดทุกคัน
ทุกคันแล้วถ้าเกิดใช้คันไหนใช้ความเร็วเกินกำหนดเนี่ยเราจะรู้เลยใช่ไหม
นะครับในการดำเนินการ ใช่ฮะ
มันจะบอกมันจะฟ้องไปที่ส่วนกลาง
ครับ ใช่ใน GPS เนี่ยเราจะติดไว้ที่รถเลยว่าถ้าวิ่งเกิน60จะมีเสียงร้องเลย
ว้าวว้า
อ๋อ
ฮะมี
วว้าวทันที
จะร้องขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เสียงร้อง ฮะมีเสียงร้องขึ้นมาเป็นสัญญาณเป็นสัญญาณให้รู้ว่า
สัญญาณยังไงคะเมียว
สัญญาณออดออกมาเนี่ยให้รู้ว่า
อ๋อ
ผู้โดยสารรู้ผู้โดยสารรู้
ตอนนี้ รู้ครับรู้ครับ
แล้วถ้าเกิดผู้โดยสารรู้แล้วโชเฟอร์ยังตะบี้ตะบันขับจะทำยังไงล่ะ
ครับเรื่องนี้เราลงโทษครับผมเรียนเรื่อง GPS ก่อนว่ามันได้ประโยชน์หลายอย่างคือ1ถ้าแบ่งเป็น2เรื่องก็คือ1ประชาชนได้ประโยชน์
ครับ
2ผู้ประกอบการได้ประโยชน์ผมเอาตอนนี้ประชาชนเนี่ยไว้อนาคตเดี๋ยวผมจะพูดสั้นๆนิดเดียว
อ่า
ครับครับ
แต่ของผู้ประกอบการจะได้ประโยชน์คืออะไร รถคันนี้เนี่ยถ้าวิ่งไปเนี่ยมันเหมือนมีคนส่องดูจากข้างบนลงมา
อ่า
ให้เราเห็นเลยว่า
จับพฤติกรรม
เราใช่วิ่งเกินกำหนดเวลาวิ่งเกินระยะเวลา อัตราความเร็วที่กำหนดเขาก็จะมีรายงาน report ออกมา
ครับ
แล้วก็จะแจ้งออกมาให้เห็นเลยว่าไอ้รถคันนี้วิ่งเกิน แซงกันเราก็ดูเห็น
อืม
วิ่งไล่กันเราก็เห็นอีกเราเห็นหมดเลย
กระโดดเห็นหมด แล้วออกนอกเส้นทางล่ะคะ
เห็นครับ
แล้วในแง่ของผู้โดยสารเราจะได้ประโยชน์อะไรคะท่าน
อืม อ่า
คือในอนาคตเนี่ยตอนนี้ในเบื้องต้น
ขึ้นราคาใช่ไหมคะ
โอ้ไม่ขึ้นหรอกครับยังยืนยันเหมือนเดิม
อ๋อนึกว่าผู้โดยสารขึ้น
ให้
ท่าน
ราค
บริการ
ลอง
า
ให้
พูดสิ
ถ้าถามท่านค่ะ
บริการกับประชาชน เหมือนเดิมครับไม่มีการขึ้นราคาแต่เราจะเพิ่มความบริการให้กับประชาชนนะครับประชาชนที่ได้รับในอนาคตขณะนี้เนี่ยผมเรียนว่า
เหมือนเดิม ค่ะ
GPS ขณะนี้เราได้รับความร่วมมือจาก n e c t e c h ก็คือสวทชนะครับแล้วก็ทางบริษัท
ครับ ครับ
ไทยสตาร์เนี่ยเขาก็มาให้ความอนุเคราะห์ในการจะมาติดที่รถ
อ๋
ของแต่ละคันตัว
อืม
อ
นี้ด้วย
ค่ะ
แล้วขสมก.
อืม
เข้าไปในการกำกับดูแลในเรื่องนี้ จากการติดตรงนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยทางสวทชเนี่ยกำลังคิดออกมาตอนนี้เริ่มคิดแล้วนะครับว่าจะมีแอปพลิเคชันขึ้นมาเพราะฉะนั้นผู้โดยสารเนี่ย
อืมจะมีแอปด้วย
สามารถกดเข้าไปดู
แล้วก็สามารถจะบอกที่บ้านรู้ว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่รถ
ครับ
ตรงตำแหน่งไหน
ใช่แล้วทำให้รู้ว่ารถที่วิ่งมาเนี่ยครับอาจารย์รถที่วิ่งมาเนี่ยตอนนี้รถที่ในเส้นทางเนี่ยตอนนี้สมมุติเรายืนอยู่จุดเนี้ยรถที่จะวิ่งมาหาเราเนี่ยมันมาถึงตรงไหนแล้ว
อ๋อ
อ๋
ตรงนั้นในอนาคต
อ๋อ
อ
ก็สามารถ
จะ
ก็เรียก
ที่จะ
มีแอป
ว่ามาออก
รู้ได้
ฝนตกก็ไม่ต้องมายืนกลางร่มพอ
ใช่ฮะ
เออ
รถจะมาก็วิ่งออกม
ใช่
เพราะยังไม่มาเพราะดูแล้วยัง
า
ใช่
ใช
ไม่มา
ใช่เพราะว่า
่
อ๋อ
ท่านคะอยากจะทราบจริงๆว่าแล้วอีกหน่อยรถเมล์ทุกสายในบ้านเราจะมี
ฮะ
GPS หมดหรือเปล่า
คือ เรียนอาจารย์ว่าตอนนี้กรมการขนส่งทางบกออก ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วว่ารถที่จดทะเบียนใหม่จะต้องมี GPS ทุกคัน
อ๋
อื
ส่วนรถเก่า
อ
ม
นั้นเนี่ยจะติด GPS ภายในปี 60 นี้ทั้งหมดในเรื่องของสาย 8 เนี่ยเอาสาย 8 ซึ่งโด่งดังมาก
เอาสายแปดก่อนค่ะ
ครับครับ
นะครับ พอได้ใช้บริการของสาย 8 คันนี้เนี่ยเราคำนึงถึงสิ่งความปลอดภัยของผู้โดยสารในระดับหนึ่ง
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือความ มาตรฐานนะครับในการให้บริการเนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ
อืมอืม
นะครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้โดยสารได้ว่าได้ขึ้นรถสาย 8 แล้วหนึ่งต้องได้ความปลอดภัยถึงจุดหมายปลายทาง โดยปลอดภัย
ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะให้บริการโดยผู้โดยสารเนี่ยสามารถที่จะประกันได้เลยว่าเมื่อออกมาคอยรถสาย 8 แล้วต้องรถสาย 8 ต้องมาแน่นอน
อ่าเอาละฮะ
นั่นคือสิ่งสำคัญที่เรารับประกัน
ตามเวลาที่ต้องการ
การร้องเรียนก็จะน้อยลงน้อยลง
ใช่ครับ
จ้ะ
ใช่ครับ
น้อยลงเอาละ
โอเคค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณท่านรองสุริยะนะครับขอบคุณมาก
ครับผม ครับผมขอบคุณ
ท่านรอง
ครับ
มากครับขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ครับผม
ค่ะ
ครับและเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปคุยในเรื่องของโลกโซเชียลบ้าง
ค่ะ โลกโซเชียล
กระเป๋ากระปี
ทำไมคะ
เอ๊ะกระเป๋าหรือกระปีดี
กะปีสหกะปีสาวมีอะไรเหรอคะ
กระปีจะชวนกลับไปคุยเรื่องโลกโซเชียล
ครับ
อ๋อโลกโซเชียลค่ะ
ครับผม
เราพักกันสักครู่นะ
ครับผม
จ้าจ้าจ้า
ฮะ
ครับผม
อ่ะกนกค่ะค่าโดยสารค่ะไปเร็วๆค่ะเก็บมาดูนี้เลยค่ะท่านคะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
ค่าโดยสาร
ครับผม
เอ้ย
ค่ะ
ครับผม
ท่านก็จะเก็บด้วยเหรอฮะ
ไม่ได้ท่านขึ้นมานั่งก็ต้องจ่ายเงินค่ะท่านคะ
โอ้ตายแล
ตายแล้วตา
มาเลย
้ว
ย
ค่ะกนกเอาเงินมาแล้ว
ขวาอยู่อาจารย์ใช้โซเชียลเนี่ยกับครอบครัวเหรอใช้โซเชียลกับเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่คนในครอบครัว
อ่ะ แล้วตัวเองล่ะตัวเองก็ติดต่อกับเด็กกับกิ๊กฉันก็รู้ก็ใช้โซเชียล
ไม่ใช่ ถามอาจารย์จะมาตัวเองอะไร
ก็ตัวเองก็มีคำตอบมาถามฉันทำไมนะคุณผู้ชมว่าจริงหรือเปล่ากนกก็ต้องซ่อนเด็ก
แม่ ไม่